เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว skin ใหม่ของบีชอีกแล้วนะครับนั่นก็คือชิฮากุโชลินดิตนะครับซึ่งคำว่าชิฮากุโชเนี่ยนั่นก็คือเป็นชื่อชุดนะครับผมไม่ใช่เป็นชื่อตัวละครของบีชนะครับซึ่งชุดเนี่ยก็จะออกแบบออกเป็นแบบแนวดำๆหน่อยชุดสีดำๆนะครับผมก็มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อาเลสเตอร์ออกเกมว่ะเฮ้ย <laughs> อ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะเล่นเซตประมาณนี้นะครับผมหรือว่าเป็นเป็นมุลาหรือว่ามีเทนนะครับ เออผมว่าเป็นบล็อกแค่ไหนดีแล้วนะครับผม เออเอานี้แหละนะครับผม มีมีหัวเราะเลย
Stay vigilant.
ออกเกมท่าวาร์ปไม่มีนะครับผมซึ่งเอาจริง skin นี้เนี่ยลินดิตดูแบบ ดูตัวดำๆนะ <laughs> ผมสีน้ำตาลชุดสีดำนะครับผมไม่ค่อยเป็นจุดเด่นในเวลา fight นะครับ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ท่าสองผมมันไปคลิปตัวโน้นวะ
We must act swiftly.
อ้าว นี่ฟาร์มชานิดนึงเลยเนี่ย เพราะว่าความจริงแล้วท่าสองเนี่ยมันควรจะแบบว่า โดนบูนะครับผม โอ้คลิปกลางเข้าว่ะ เอ้ยถามจริงแล้วนี่ mate ผมนี่จะ mate ผมนี่คือ ยังไงวะเนี่ยออกเกมไปแล้วเหรอ คือไม่เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แต่เกมนี้เรามีตีมี่เลี้ยงนะเดี๋ยวผมก็
I hear her voice.
ฟาร์มหาตามไปก่อนนะครับรอให้ mate เราเข้ามาในเกมนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยนายย่ามีเทนเราเพิ่งเลเวลสามอย่าเพิ่งซ่าเพื่อน มาฟาร์มเสร็จแล้วนะครับนี่ บอกเลยเทนเลเวลสองนี่เดิมผมยิงแรงอะเอ้ยมวยต่อยผมว่ะ เอาดิจะตายว่ะจะตายว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ mate ผมนี่คือยังไงวะไม่มาจริงเหรอ ผมออกเป็นรองรองรองเท้าตีเร็วนะครับผมเกมนี้นะครับความจริงควรจะออกเป็นรองเท้ากันสถานะนะเพราะว่ามีเทนนะครับแต่แบบผมมั่นใจว่าผมไม่เดินไถครับน้องๆอืม ผมว่า mate ไม่มาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแบง buff แดงจะเกิดนะครับผม เอาง่ายคือเกมนี้เนี่ยผมต้องหาตังค์ให้เร็วมากๆนะครับ เฮ้ยเทนเอาแล้วไงไอ mate เราโดนลงโทษแล้วครับ เอ เอฟ เค โอ้โหมวยต่อยมวยยกเอาดิทีมี่ชุบสวยจัดจัด โอ้ซูก้าซูก้ามีแข็ง โอ้โหต่อยผมตายอีกโอ้
An enemy has been defeated.
โอเคได้ ธนูฟาร์มแล้วนะครับ เออ ผมว่าเกมนี้กลายเป็นสี่ต่อห้าแล้วนะครับผม
Now we
เพราะฉะนั้นผมต้องรีบฟาร์มหาตังค์เร็วๆเลยนะครับแล้วลินดิตเนี่ยบอกเลยนะครับว่า meta นี้เนี่ย ลินดิตไม่ใช่ตัวที่เก่งเลยนะครับ คือแบบ เอาไว้คือตอนในช่วง meta นี้นะครับ ลินดิตในป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆนะครับผมเพราะว่าด้วยตัวของมันแล้วเนี่ยมันไม่มีซีซีเลยนะครับแล้วก็ขึ้นบ้านยากด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามันเป็นเกมตามจะเล่นยากมากนะครับ เอาดิเทน เทนมาดินี่ ชูก้ามาด้านข้างด้านล่างสี่นะครับฝั่งมันเรามีแค่สามคนนะครับ ขอตอนไหนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออเจ็บอยู่เจ็บอยู่ <laughs> เอ้าเอลซู เรียบร้อยหนึ่งศพโอ้ล้างสวยมากตีมี่ ยังไงยังไงยังไงเทนจะตาย โอ้โหไอ้ล้านแม่งไถผมว่ะ โอ้โห ยังไงมีชุบสวยจัดจัด สวยมากเพื่อนตีมี่โอ้โห โอ้ตีมี่ save โคตรดีเลยครับ ผมมากับตีมี่นะคือเป็นน้องที่รู้จักในกันในเกมนะครับผม แต่แบบว่าไม่ได้สื่อสารกันนะครับ โอเคตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่า ผมต้องปล่อยเลนฟลอเรนติโนไปเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยจากที่ผมคำนวณแล้วนะ สุดท้ายเนี่ยตอน late game นะครับถ้าสลิมเกิดมันแบกผมได้เว้ย แต่ถ้าฟลอเรนติโนเนี่ยมันแบกไม่ได้นะครับ late game อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ผมทิ้งเลนฟลอเรนติโนไปเลยนะครับคือต้องให้เขาเล่นคนเดียวอ่ะ แล้วผมต้องมาช่วยสลิมนะครับเพราะว่า mage เรามันไม่อยู่แล้วนะครับผม มาดิเทนเทนเริ่มเจ็บนี่เจ็บดีเจ็บเอาเทนไถ หอกสวยมากสลิม ช่วงนี้เล่นยากนะสลิม อ่ะ สามคิวครับ โอเค สวยอยู่แต่เอาจริงเลนดิตเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะถ้าแบบว่าฝั่งเรามีซีซีช่วยให้เลนดิตเล่นง่ายนะครับ แต่เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า มีแค่ตีมิเท่านั้นที่เป็นซีซีนะครับแล้วก็มีสลิมหอกนะ โอ้ย โอ้โหโอเมนมาจากไหนมาจากบน โอ้โหผมแตกกดเกิดแก้เขินเลยครับโอ้โห ผมต้องไปเล่นด้านบนนะครับแบบนี้เพราะว่า โอเมนมันอยู่ด้านล่างนะครับ เทมารับบนว่ะ ต้องรีบออกจากเกาะนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเทนนะครับ มาดิเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ตายเลยครับผม คือตอนนี้เนี่ยต้องรีบออกจากเกาะแล้วนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะตีใครไม่เข้าเลยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีโอเมนมีเทน โอเมน โอเมนโอ้โหมันฟิกว่ะ ผมตายครับ โอ้โห อืมเกมนี้นี่ต้องฟาร์มรัวๆ ตีมี่โดนแล้วว่ะ ได้โบเคนแล้วนะครับ อ้าวจับพลาด โอ้โหแต่แม่งโอ้โหตัวแท้งเยอะจัดจัดโอ้โหผมตาย เออเกมนี้เล่นยากมากครับ เออลาตายครับผม ถ้าแพ้ลงคลิปไหมโอเมนถามอือสี่ต่อห้ายังแซบนะยังปากแซบอยู่นะครับผม โอ้โห <laughs> สลิมบอกว่าขอบคุณว่ะเฮ้ยขอบคุณอะไรเพื่อน เดี๋ยวกดยอมให้โอ้โหนี่มันดูถูกชัดๆ คือเขารู้หรือเปล่าว่าเขาสี่ต่อห้าเนี่ย เขาอาจจะไม่รู้นะครับ <laughs> คือแบบขนาดสี่ต่อห้ามึงยังปากแซบเลยเหรอ ถามจริง ลาบอกว่าเอ๋อืมยังแซบอยู่ โอเคเทนไถครับ สวยเทนน่าจะตาย โอเคเทนตายครับ โอ้ตีมี่ฟิก stun สวยโคตรๆ อันนี้ต้องยกให้เครดิตตีมี่เลยครับผมสวยมากโอ้โห มาอ้าวโดนหอกอีก ปากแซบ ตัวปากแซบตายแล้วครับผม เฮ้ยลูก้ามาว่ะ ชุบทันไหมชุบไม่ทันนะครับ โอ้ไม่ถึงว่ะ โอเคตอนนี้สกอร์หก ตายสี่นะครับผมเลสเตอร์นี่ไม่น่าจะเข้ามาแล้วนะครับ คงแบบว่าหายไปยาวๆเลยนะ ตีมี่น่าจะได้ล่างนะครับ โอเคเอามังกรเลย คือตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าต้องพึ่งสลิม ถ้าสลิมปาหอกแม่นคือชนะเลยนะครับผมแล้วก็ฟลอเรนติโนคือเป็นตัวแท้งนะครับ ของได้ไหม ของไม่น่าจะได้นะครับเกมนี้ผมออกเป็นเดอะบีทนะครับผม เพราะว่าผมต้องการแบบว่ายืนนานๆเอ้ยโอ้โหเกือบตายว่ะผมต้องอ้อมว่ะ คือถ้าสมมติว่าผมเดินเดินไปทางเมื่อกี้อันตรายมากนะครับ ตีมี่ stun สวยมากเพื่อน เอาดิเทนแตกเฮ้ยล้านเข้าหลังโอเมนเข้าหลังครับไม่อยู่ผมบอกเลยผมหนี <laughs> สวยเพื่อน เอาละพวกปากแซบสี่ต่อห้ายังปากแซบนี่ผมอย่างชอบ มวยมวยไม่ได้ครับ ผมต้องเล่นไม่ได้นะผมเล่นไม่ได้ผมเล่นไม่ได้ คือเอาง่ายคือลินดิตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ ถ้าพลาดแล้วคือจบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจังหวะไหนเราคิดว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม แล้วยิ่งเป็นสี่ต่อห้าเนี่ยมัน ตีเมื่อกี้ตีมี่สตาร์ไม่โดนนะครับ ต้องตีคองละ ดีนะมีเดอะบีทนะครับ เฮ้ยของเลยเพิ่ม <laughs> ตีมี่มาเออโอเคได้ของมาครับผม มาเอามังกรเลย คือบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ออเดอร์บีทมานี่คือโคตรคุ้มนะครับผม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะแบบว่า ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับเพราะว่าเดอะบีทเนี่ยมันทำให้ carry เนี่ยไม่ต้องกลับบ้านเลยนะเอ้ยตีมี่โดนล้อมว่ะ มามามาระวังแท็บระวังแท็บ slow ให้ก่อนนี่ตีมี่ ตีมี่เล่นดีมากนะผมบอกเลยนี่คือแบบเป็นน้องที่รู้จักกันในเกมนะครับ แต่แบบว่าก็ มาเล่นด้วยกันนะครับเพราะว่า on ตรงกัน <laughs> โอ้ตีมี่ stun ว่ะตีมี่ตายไหมเพื่อน เฮ้ยโอ้โหซูก้า เออโอเคสลิมตายครับ โอ้แต่มันล่างมันห้าวอ่ะฟลอเรนติโนเราไม่อยู่เพื่อนอ้าวมัน flick จับพลาด
Now.
โอ้ผมจะโดนจับว่ะ โอ้ตีมี่ตายแล้วว่ะ ไม่ไหวว่ะผมว่าผมตาย โอ้ผมตายครับผม ไม่ไหวครับ โอ้ตาย เกิดแล้วเกิดแล้วมา มากำลังรีบไปช่วยเพื่อน ดีนะสลิมเกิดมาแบบว่ายื้อไม่ได้ โอเค โอเคตอนนี้ที่ฝั่งตรงข้ามไม่ปากแซบแล้วนะครับผม <laughs> เริ่มรู้สึกว่าเกมมันเกมมันอาจจะแบบว่าเราอาจจะมีโอกาสชนะ ปากเลยไม่แซบแล้ว <laughs> โอเคออกเคียวครับ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปการ เอาไข่มังกรนะครับผม
We must
ถ้าได้ไข่มังกรเนี่ยอาจจะแบบว่าไฟไฟง่ายขึ้นนะครับ อืม โอเค ได้ไข่มังกรนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมน่าจะบู๊ได้อยู่นะครับผม เพราะว่ามีตีมี่ชุบอีกทีเนาะ
Stay vigilant.
เดี๋ยวผมออกเป็นนี่ครับเป็นเนทูดาบแดง เพราะว่ามีไข่มังกร save อีกอีกข้างหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องออกฟอสเคปแล้ว
Your power is mine.
อื ม ตีมี่โดนว่ะ เฮ้ยโอเมน โอ้โหโอเมนคือแม่งโอเมนนี่คือแบบกูรู้เลยว่าแบบมึงเอากูโอ้โหฟิกจับ มาดิมาดิไม่มีเพื่อนมาใช่ไหมมาดิเรามีไข่อยู่โอเคตีมี่ชุบสวยจัดใจ ไม่ไหวแล้วผมต้องพินผมต้องเพนสวยเพื่อนสวยมาก โอ้โห โอเคผมได้ไหลอยู่นะ โอ้โหเทนผมตีเทนสองพันสาม
Now we wait.
สิบคิวอ่ะเอาว่ะโอ้เมื่อกี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตีมี่ถ้าไม่ชุบจังหวะแม่นๆนี่ผมแพ้เลยนะผมบอกเลย โอเคครับเดี๋ยวผมต่อไป ผม เล่นกลางได้นะครับผม ขายเป็นทูออกก็เกิดนะเอา save นะครับ เฮ้ยอ้าวมวย แตกครับผมเรียบร้อย
One.
อ้าวฟอเรนติโนตายว่ะเอลสุชนะเฉย <laughs> ทำไมฟอเรนติโนฝั่งเรามันเอาเรื่องตลอดเลยวะเพื่อน อีกเจ็ดวิโอเมนเกิดนะครับ เอลสุไม่ต้องมากันบ้านเพื่อน เลิกแค่นี้จะสู้พี่เหรอน้องเอลสุ <laughs> เรียบร้อยครับผม สี่ต่อห้าชนะเฉย เป็นไงครับกดยอมให้ไหมโอ้โหโอเมนนี่แบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแบบเขาคงแบบว่าคิดว่าชนะผมแน่ๆอะไรประมาณ นี้นะ
We are the eternal keepers of the lunar realm.
สามสิบ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ก็ลินดิตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ถี่มากนะครับแต่มันต้องมี ซี ซี ช่วยนะครับผมเพราะเพราะอย่างนั้นเนี่ยเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ผมต้อง report นะ อเลสเตอร์หกลบหกคะแนนเองอะ คือแบบอเลสเตอร์นี่คือแบบ ศูนย์ damage ศูนย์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 ทุกอย่างนะครับผม ผมทำ damage ไปแสนห้านะครับ ก็ถือว่าวันนี้มารีวิว skin ใหม่ของลินดิตนะครับผมที่ฝั่งตรงข้ามคงคิดว่าแบบ ชนะแน่นอนแหละ ก็เลยแบบว่า ปักแซบใส่นะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ